สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุมื้อนี้แม่คงจะมาชั่งน้ำหนัก ลูกหมูอายุ ชุดนี้ก็คือ50วันเนาะนัดรับวันที่9ไซส์ใหญ่พิเศษของ ลูกค้าสกลนคร เดี๋ยว ไล่มันไปก่อน เช็คดูเนาะไซส์ใหญ่พิเศษ ทำให้แค่เจ้านี้ อีกชุดหนึ่งก็พอ <laughs> ผู้ใดอยากได้อย่าทักเข้ามาเด้อรุ่นนี้เฮ็ดให้บ่ไหวแล้วเมื่อย แค่ติดค่าคำเบาเนาะของพี่นิวไป อีกชุดหนึ่งอีกชุด23ตัวอีกชุดหน้าก็บ่ได้เฮ็ดให้เราอีกแล้วเนาะ จะเน้นทรงก็คือลูกหมูอายุ35วันเพราะว่าลูกหมูชุดรุ่นนี้ก็คือเฮ็ด เหนื่อยเนาะกว่าจะ ถึง50มื้อ เพราะเพิ่นต้องการหมูใส่ไง กว่าจะถึง50วัน45มื้อก็ยังว่าโดนแล้วอ่ะ ช่างเลยพ่อ อย่ามา บ่แล่นต่ำข่อยบ่ ยังไงอยู่ ยกไหวอยู่บ่ล่ะพ่อ
โอ้ยไปไป
อย่ามาอย่ามาเอาตัวนี้เอาตัวนี้
เดี๋ยวได้ตัวนี้
ตัวใหญ่กว่ามูล
ไปลงไปไปเร็ว
นี่ล่ะเป็นหยังคือบ่อยากกันคุณหมูใส่ใหญ่ก็คือมัน จับยากเนาะ เวลาใหญ่บัดนี้ ถ้าเกิด ไล่ไปขึ้นรถ ก็จะดีไปจังนึงอันนี้ก็ เวลาย้ายบ้านก็จะจับนี่บ่ไซส์ใหญ่ไม่ใช่จะเกินตาชั่งเลยบ่พ่อ เปิด โอ้ โอ้ตาชั่งก็โอ้ยเกินแล้วพ่อเกินตาชั่งดีดคืนเลย โอเคเกินเนาะก็คือเกิน ตาชั่งกะไปได้เต็มที่ก็15ใช่ไหมแล้วพระเจ้าลองคมดู เจ้าลองคมดู คมเพิ่นสุดๆมึงดูเมื่อกี้นี่
ชุดแล้วนี่
พอมันไก่มันสุด13กิโลก็จะอยู่เท่าไหร่15 15 16
-2 โล
17 -2ว่ามันไก่ไหม
บอกว่าถัง2 โล
ไม่มันก็คือมันข่างมันนั่นไก่เลยเมื่อกี้นี่กระสุดแล้วก็จะประมาณตัวนั้นก็น่าจะประมาณ10
มันสุดแล้ว
ตัวอันตาช่างนี่ก็คือได้
18 โล
15 16 17 18 18โลก็คือตัวนั้นก็คือเลื่อย18โลไปแล้วเนาะ
18 19 โล
เอาอีกตัวนึงบ่ เดี๋ยวข่อยไล่มาอีกก่อน พอดีเฮ็ดเป็น สองคอกเนาะมันหลายตัว อ่ะ เดี๋ยวจะชั่งให้ดูอีก จักตัวพออีกตัวหนึ่งบอกถึงสองตัวอีกสองตัวก็คือ
เอากลางๆ
พ่อเนาะเพราะว่าเดี๋ยวไล่หมูกลับไปกลับมาเดี๋ยวมันเจ็บขาอันนี้ก็คือให้ดูเป็นคร่าวๆเนาะสำหรับ
มาอีก
ลูกค้าไปไปไปลูกไป
ไปอีก
ไปไป ไป ไป ไปลูกไปแต่มันก็จะมีตัวรุดมูอยู่ประมาณ2ตัวนี่แหละ2 ถึง 3ตัวเดียวที่เห็นให้นี่เนาะ แต่ว่าส่วนมากก็จะนี่แหละ
เอาสีดำ
ไซส์กลางๆอ่ะไอตัวดำๆเอาตัวดำ
จะได้แปลกๆบ้างว่าสีดำ จะได้ว่าจะบ่ได้ว่าสร้างตัวเก่า จะบ่ได้ว่าสร้างตัวเดิม
นี่จะเป็นลูกหมูสองแม่หยุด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  เอ๊บ โอ้โห
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ใจเย็นใจเย็น
หยุดหยุดหยุด หยุดหยุดเอาตัวดำ เอา
นะ
ไม่ได้ไป โอ้ย จริงๆเราเบิ่งก็เกินแล้วล่ะ แต่ว่าก็แค่อยากดูเนาะว่าเพิ่นสิซ้ำใด
ไป
ใหญ่บ่หะนะ เราถามว่าอายุซ้ำนี่ก็เกินแล้วล่ะไปไปไปลูกไปโค ชุดนี้กินอาหารเก่งมาก ไปไปลูกไป โอ้ย สั่งเอาแต่ตัวนี้ก็พอเป็นหยังเขามีโตนหมู ไหวไหมไหวไหม ไหวไหม
ดีดี อ่ะ
โอ้อันนี้16 15 16 10 16กิโลพอ16กิโลเพราะว่าตาช่างมัน เกินไป2 16ไม่ใช่ แมน16โลอ่ะโดยประมาณก็จะอยู่ ประมาณนี้เนาะอ่ะพอจะมี2ตัวนี่กับตัวด่างตัวนี้อ่ะที่เพิ่นหลุดหมู่ แต่ว่าถ้าเกิดไปกินอาหาร3 เดือน4 เดือนก็อาจจะสูสีเนาะหลุดหลั่นกันไม่เยอะ เพราะว่าเป็นขนาดที่ บ่ทิ้งกันอ่ะแล้วก็ตัวนี้มั่งนี่ตัวนี้ตัวนี้อ่ะตัวนี้3ตัวนี่แหละ ที่เห็นเนาะในจำนวนหมูทั้งหมด18ตัวส่วนตัวใหญ่ก็ตัวนี้ ที่เมื่อกี้นี่ก็เกินไปแล้ว เกินไปเรียบร้อยแล้ว อ่ะ แล้วก็ หลุดหลั่นลงมาก็เท่าไหร่16เนาะตัว16นี่แหละประมาณนี้แหละ15 16แล้วก็ใหญ่สุดก็เกินเนาะเกินไปเกินตะสั่ง กับตะสั่งกับสุดอยู่แค่17โลตัวนี้ก็เกินไปแล้ว โดยรวมก็โอเค เพราะว่าหมูกับบ่แม่นว่าจะ น้ำหนัก เสมอกัน เนาะเสมอกันทุกตัวก็จะมีตัวใหญ่ตัวเล็กในหมูแม่นั้นๆแต่ว่ากับบ่ถึงกับว่า หลุด แห้งเนาะถ้าเกิดหลุดแห้งก็คือ จะเป็นลูกหมูที่คัดตกเกรดอันนี้ก็สมบูรณ์แข็งแรง เดี๋ยว วันที่9เนาะวันที่9เพิ่นก็อาจจะกินกระสอบหนึ่งไปหมดเนาะเพราะอันนี้ก็คือหมด 2 วันต่อกระสอบสำหรับอาหาร SPM สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจลูกหมูก็ สอบถามได้แต่ว่าบอกได้เลยว่าตอนนี้ก็คือแม่กุ้งติดจองยาวเนาะ ยาวชนิดว่าตัวที่รอ จับยานม ตัวแม่ที่เพิ่นเลี้ยงลูกอยู่ถ้าเกิดจับยานมแล้ว5-7 มื้อเพิ่นเป็นสัดนี่ผสมก็คือลูกค้าก็ลั่นมาแล้วว่าขอจองเนาะแต่ว่าเดี๋ยว ให้เพิ่นผสมก่อน <laughs> ส่วนตัวอื่นๆตัวอื่นๆที่ มีกำหนดคลอด เดือนมกราก็คือ ผ่านรอบแล้วติดแล้ว แล้วก็ น่าจะผ่านละเพราะว่าบ่มีอาการแล้ว จะมี ผ่านแล้วหนึ่งตัวก็คือ เลยวันที่3เนาะครบ20วันวันที่3แล้วก็ วันนี้วันที่7ก็มีอยู่2แม่ที่ถ้าเกิดบ่มีอาการก็คือ ผ่านรอบแล้วน่าจะผ่านแล้วเพราะว่าบ่มีอาการเนาะ แล้วก็อีกแม่หนึ่งก็คือให้เลยไว้ที่เก่าไปก็คือผสมติดเนาะเลย20วัน อันนั้นก็เกิดถ้าเกิดว่าผสมติดก็คือลูกค้าก็ ล็อกคิวไว้แล้วเนาะ รอแม่ที่ชุดที่จะจับยานมอยู่สามแม่สามแม่สองแม่ก่อน อีกแม่หนึ่งมันเพิ่งคลอด <laughs> อีกแม่หนึ่งเพิ่งคลอดเนาะอีกสองแม่ก็จะจับยานมประมาณวันที่14 12 14เนาะ12ถึง14จับยานมแล้วก็โดยรวมแล้วสองแม่นั่นก็ปกติก็จับยานม5ถึง7วันเพิ่นก็เป็นสัดเนาะ เฮาก็กดดันให้เพิ่นเป็นสัดก็ได้ผสมแล้วก็ถ้าเกิดรอบ20มื้อ ติดก็ สรุปแล้ว ลูกค้าก็จะจองเนาะลูกค้าลั่นไว้แล้ว แต่ว่าแบบนี้นั่นก็คือบ่ได้ให้มัดจำเนาะถ้าเกิดจองที่แบบยังบ่ทันได้ท้องหรือ กำลังผสมก็คือไม่ได้ให้มัดจำ สำหรับลูกค้าเก่า ลูกค้าเก่าที่เพิ่นเคยซื้อขายเพิ่นเคยเอาลูกหมูนำเฮาไป เพิ่นก็ กล้าที่จะให้มัดจำเฮาเนาะโดยที่เฮาบ่ได้ขอโดยที่แม่กุ้งไม่ได้ขอว่าต้องมัดจำนะแต่ถ้า ให้ช่วยอีหลีก็ อยากได้จริงๆก็ ย่านบ่ได้กลัวไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวที่ พลาดก็มัดจำได้เลยก็ได้เพราะว่าแม่กุ้งก็ ส่งให้อยู่แล้วเนาะสำหรับลูกค้าเก่าเชื่อถือกันเพราะว่าเฮาเคยซื้อขายนำกัน รอบสองรอบแล้วเนาะ ส่วนลูกค้าใหม่เพิ่นก็บ่กล้าให้เฮาอยู่แล้วแล้วก็เฮาก็บ่กล้าเอาอยู่แล้วเนาะ <laughs> เพราะว่าอันนึงเหตุผลหนึ่งก็คือ ยังบ่ได้เห็นลูกหมูแล้วก็สองก็คือใหม่เนาะเฮาก็ใหม่ ใหม่ด้วยกันทั้งสองฝ่ายเพิ่นก็บ่กล้าไว้ใจเฮาเฮาก็บ่กล้า การันตีว่า ลูกหมูเฮาน่ะจะได้เท่าไหร่สรุปแล้วถ้าเกิดลูกค้าใหม่ก็ รับปากไว้แล้วก็จดตามคิวเนาะ1 2 3 4แล้วพอเพิ่นคลอดแม่กุ้งจะ ติดต่อกลับไปหรือถ้าเกิดเพิ่นจองแบบที่ว่ายังบ่ได้ผสมแบบนี้ก็คือต้องเป็นคิวแรกอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวแม่กุ้งล็อกคิวแล้วก็ให้เพิ่นผสมติดแล้วเพิ่นคลอด จะค่อยเคลียร์กันทีหลังว่า แม่นี้อาจจะได้จักตัวจักตัวเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากันสำหรับเบอร์โทรก็เดี๋ยวแม่กุ้งแปะให้เนาะแต่ว่า ก็อย่าฟ้าวเถอะช่วงนี้บ่มี <laughs> ช่วงนี้ไม่มีเนาะช่วงนี้ไม่มีก็คือติดยาว มีจะคลอดแต่ว่าติดจองหมดแล้วเนาะติดจองหมดแล้วถึงมกรา ปีหน้าเนาะที่จะคลอดถึงมกราปีหน้าส่วนเดือนกุมภาก็ต้องรอให้ผสมซะก่อนเดือนกุมภาก็คือยังเนาะยังพอยังไม่ได้ผสม <laughs> ถ้าเกิดผสมแล้วถึงจะเป็นรอบเดือนกุมภาเนาะรอบเดือนกุมภา ผสม เดือนนี้ก็จะไปคลอดเดือนกุมภาเนาะเดี๋ยวค่อยแจ้งอีกเทื่อนึงสำหรับลูกค้าที่จองไว้ชุดนั้นเนาะแม่พันธุ์ในฟาร์มแม่กุ้งก็บ่หลาย13ตัว พยายามหมุนให้ได้คู่เดือน เดือนนี้ก็คือมีคลอดแค่แม่เดียวเนาะก็คือแม่ของคุณฝนลูกค้าอุดร ก็นัดรับประมาณวันที่2ที่3เดือนหน้าเนาะ เดือนพฤศจิกา เพราะว่าลูกหมูเพิ่งได้5 มื้อนึงแล้วก็ จะมีคลอดอีกเทื่อนึงก็ วันที่15พฤศจิกา ของแม่แท้งแม่นั้นก็จะเป็นของลูกค้าบ้านหนองลาดเนาะเพิ่นก็จองมัดจำไว้แล้วเรียบร้อยเพราะว่าเป็นลูกค้าที่เพิ่นเคยเอาหมูน้ำเฮาไปชุดนึงละ เพิ่นก็ ย่านบ่ได้ ย่านเบิดเพิ่นก็จองไว้ก่อนล่วงหน้าเลยเนาะ อันนี้ก็คือลูกค้าเก่าส่วนมากจะทำอย่างนี้ส่วนชุดนี้ ชุดใหญ่จริงเนาะ50วัน ลูกค้ามาเอาก็คือ52 51มื้อ51จะเข้า52วัน อันนี้ก็คือเป็นพิเศษพิเศษที่ไม่ได้ทำให้ใครอีกเนาะ บอกตรงนี้เลยไม่ได้ทำให้ใครอีก ให้แค่ลูกค้านี่แหละเพราะว่าแม่กุ้งได้รับปากเนาะได้รับปากไว้แล้ว แล้วก็อีกชุด23ตัวนี้ก็คือแม่กุ้งก็รับปากไว้แล้วแม่กุ้งก็จะเฮ็ดให้เพิ่นเต็มที่เนาะเพราะว่าเฮาได้สัญญารับปากกันไว้แล้วว่าเฮาจะเฮ็ดหมูใส่ใหญ่ให้เพิ่น แต่ว่าหลังจาก23ตัวชุดหลังเนาะชุดที่กำลังจะจับยานมประมาณ นี่แหละเนาะที่12 14นี่จะเต็มเดือนนี่23ตัวก็คือหมดเนาะก็คือหมดสัญญากันเพราะว่า แม่กุ้งก็ว่าแม่กุ้งเมื่อย <laughs> เหนื่อยจริงๆเด้ กว่าหมูจะได้ใหญ่ซ้ำนี่เนาะหนึ่งก็คือนี่การให้อาหารกะย่านมีปัญหากันเพราะว่าบางชุดนี่ชุด18ตัวนี่เพิ่นกินเก่งอีหลี เพิ่นกินเก่งอีหลีแบบ กลัวแบบว่าลูกค้าว่าโอ้คือกินเบิดหลายแท้ประมาณนี้เนาะ บางเทื่อนั้นชุด20ตัว กะ อาจจะบ่ได้ถึง กินอาหารอาจจะบ่ได้เก่งเหมือนชุด18ตัวเนาะอันนี้แม่กุ้งก็ คำนวณบ่ได้เพราะว่าอยู่ที่เพิ่นกินให้อาหารก็คืออยู่กับการกินของเพิ่น บ่ได้กะว่าโอ้ต้องให้กินแบบนี้แบบนี้คือถ้าเกิดตักให้เพิ่นกินเบิดเพิ่นกินเบิดเพิ่นกินเก่งเฮาก็ต้องเพิ่มเนาะ ถ้าเกิดแม่รุ่นใดที่กินบ่เก่งนี่คือเฮาตักให้แล้วเพิ่นกินเหลือเฮากินเหลือเฮาก็เพิ่มบ่หลายแต่อันนี้ก็คือตักให้เท่าใดกินเท่านั้น ถ้าเกิดมีเวลาตักให้เบิดมือก็กินเบิดมือเนาะชุดนี้เนาะเป็นอีหยังที่โอ้เก่งเก่งอีหลีสมพ่อล่ะมันมีตัวใหญ่ นี่เนาะ อีกชุดหน้าก็คือหมดสัญญากันแล้วสำหรับชุดใหญ่ แล้วก็ ลูกค้าที่ถามว่าอยากได้รุ่นนี้ก็คือไม่ได้เนาะเต็มที่ก็คือ35วัน35มื้อ ตอนนี้ก็คือยังราคาเก่าก็คือ1,000 บาท35วันเนาะอายุ35วันตัวละ1,000 บาท แล้วก็ เผื่อลูกค้าเนาะยังบ่ทันได้ว่างสมมุติว่า ครบ35มื้อยังบ่ว่าง แม่กุ้งเลทไปอีก1-2มื้อก็ได้บ่ก็ได้เนาะก็ได้ แม่กุ้งจะซื้ออาหารมาแล้วก็ เกลือให้แล้วเวลามารับก็คิดเป็นอาหารกระสอบนั่นเลยเนาะแต่จะนานแบบนี้ก็คือไม่ได้เนาะไม่ได้เหนื่อย <laughs> เหนื่อยอีหลีนี่ล้างคอกก็ต้องล้างทุกมื้อเนาะเพราะว่าบ่ล้างบ่ได้ บ่ล้างเดี๋ยว มันสกปรกมันก็ล้างยากเนาะ ล้างคอกก็ต้องล้างทุกวันล้างตอนเช้า ถ้าเราจะบ่ล้างเลยคอกมันสกปรก เฮ็ดให้ มื้อใหม่เฮามาล้างนี่จะเป็นอีหยังที่ล้างยากถ้าเฮาล้างคู่มื้อนี่คอกจะล้างง่าย แต่ว่าก็ต้องเหนื่อยเนาะสำหรับอนุบาลนี่แหละหมูไว้ให้ลูกค้าชุดนี้ก็คือสมบูรณ์แข็งแรง หมดทุกอย่าง คลิปนี้ก็ คือเก่าฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพร จันทเกตุเรื่องหมูๆ เจอกันคลิปหน้า เรื่องหมูๆอีกเช่นเคยเนาะ แจ็คสิหมูยังล่ะค่อยติดตามกันไว้เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังอีกคือเก่าคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า